เดี๋ยวมันจะมีพวกชอบตั้งคำถามนะครับถามว่าทำไมต้องดาวน์ 0% ทำไมไม่ดาวน์เยอะๆหน่อยดอกเบี้ยจะได้ถูกเพราะว่าตัวเนี้ยดาวน์ 0% เนี่ยปกติมันดอกเบี้ย5กว่าๆเลยนะแต่คันนี้ผมจัดโปรให้นะครับดาวน์ 0% จริงนะครับคนค้ำไม่ต้องใช้นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผ่อนนานสุด84งวดก็คือ7ปีดอกเบี้ยแค่ 4.89 นะอันนี้จัดโปรดอกพิเศษให้แล้วไม่งั้นมัน5กว่าๆไปเลยแล้วจะมีพวกชอบตั้งคำถามว่าดาวน์ 0% ทำไมดอกมันแพงผมจะบอกว่าความจำเป็นในการใช้รถยนต์ของแต่ละท่านเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะเอาบรรทัดฐานของตัวเองมาใช้กับลูกค้าท่านอื่นไม่ได้ลูกค้าบางท่านอาจจะต้องใช้รถวันนี้พรุ่งนี้นะครับเพื่อความจำเป็นเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวอาจจะเป็นลูกเล็กอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่แก่แล้วต้องใช้รถยนต์ในการเดินทางหรือบางท่านอาจจะต้องนำรถไปใช้ในการหาเงิน ไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับต้องไปพรุ่งนี้เดือนนี้ทันทีมิฉะนั้นจะพลาดโอกาสนี้เป็นต้น ดาวน์ 0% เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้ากลุ่มนี้สามารถออกรถยนต์ได้จริงไหมครับ ยังไม่รวมลูกค้ากลุ่มที่เป็นนักลงทุนอีกนะลูกค้ากลุ่มที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขามองว่าดอกเบี้ย4บาทกว่าๆเนี่ย จิ๊บจิ๊บเพราะอะไรรู้ไหมถ้าจะมาดาวแสนสองแสน สู้เขาเอาเงินลงทุนแสนสองแสนนี้ไปลงทุนกับอะไรก็ตามที่มันให้ผลตอบแทนมากกว่า 4% กว่าๆอย่างเช่น หุ้น หรือจะไปค้าขายลงทุนประกอบ กิจการอะไรก็ตามที่เขามีช่องทางอาจจะได้ผลประกอบการกำไร 10% เป็นต้น ถามว่ากำไร 10% กับดอกเบี้ย 4% กว่าๆยังเหลือกำไรไหมหักลบกันกำไรนี่คือความคิดของนักลงทุนครับนักลงทุนไม่มีอะไรมากมี2ปัจจัยง่ายๆคือ 1 เงินก้อน 2 ระยะเวลาถ้าเขาดูแล้วมันกำไรมากกว่า เขาก็จะเอาเงินไปลงทุนกับตรงนั้นดีกว่าที่จะมาใช้ดาวรถยนต์โดยที่พลาดโอกาสการลงทุนอันนั้นไปจริงไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทุนไปศึกษากันต่อแล้วกันว่าการลงทุนมันเป็นยังไงนะปัจจุบันนี้การลงทุนที่ให้กำไร 5% 7% 8% 10% มันมีอยู่นะลองไปหากันดูแล้วกันอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าการลงทุนก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของลูกค้ากลุ่มดาว 0% ไม่ต้องค้ำนะครับ